พวกเรานึกว่าจะพาเขาออกมาได้แล้วซะอีก ตอนนี้พวกเขามีความกังวลอะไรบ้างหรือเปล่า มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งบนโลกใบนี้ที่ตื่นเต้นไปกับการสำรวจสถานที่ต่างๆ ได้เห็นสถานที่ที่น้อยคนจะเคยไป ไปยังสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะเข้าไป พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกสนุกเมื่อได้อยู่ในสถานที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่แม้แต่จะก้าวเท้าเข้าไปเลยครับ อาจจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นผู้กล้าที่เลือกเดินทางเข้าสู่ความลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำลึกใต้พื้นดิน ป่าทึบที่ไร้เส้นทาง หรือซากปรักหักพังที่ถูกลืม และทุกความเสี่ยงก็คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกกับความจริงที่พวกเขาได้รู้ แต่บางทีราคาที่ต้องจ่ายนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาอยากจะเสียมันไปครับ จอห์น เอ็ดเวิร์ด โจนส์ ชายหนุ่มวัย 26 ปี ก็เป็นหนึ่งในนักสำรวจที่ว่าครับ เขาได้เดินทางเข้าสู่ถ้ำที่ชื่อว่า Nutty Putty พร้อมกับพี่ชายและญาติด้วยความตั้งใจที่จะรำลึกถึงวัยเด็กที่พวกเขาเคยผจญภัยสำรวจในถ้ำต่างๆในยูทาห์ แต่การเดินทางในครั้งนั้นได้กลายเป็นบทสุดท้ายของชีวิตเขา เมื่อเขาได้พลัดหลงเข้าไปในช่องทางแคบที่ไม่สามารถหันหลังกลับมาได้ และติดอยู่ในท่าที่หัวต้องดิ่งลงอย่างทรมานนานกว่า 27 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เป็นเวลากว่า 22 ชั่วโมงแล้ว นับตั้งแต่จอห์น โจนส์ติดอยู่ในหลุมภายในถ้ำ เรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่หนึ่งในเหตุการณ์สูญเสีย แต่มันได้เป็นบทเรียนที่สะท้อนถึงความเปราะบางของมนุษย์ที่มีต่อธรรมชาติ และกลายเป็นการประกาศของโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การสำรวจถ้ำของอเมริกา และนำไปสู่การปิดการเข้าถึงถ้ำ Nutty Putty อย่างถาวร
He'd
เขาเข้าไปด้วยตัวเอง
worked himself
เขามุดผ่านช่องแคบหลายจุดไป
face forward through a series of tight passes,
แล้วเขาก็ไปถึงจุดที่เขา
and he'd gotten
ไม่สามารถ ถอยกลับมาได้แล้วครับ
himself to a point where he couldn't back up.
และก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาหลักกัน หากใครมีอาการกลัวที่แคบหรืออึดอัดเวลาเห็นคนอยู่ในที่แคบ อาจจะหยุดไว้ตรงนี้กันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมารับชมในตอนที่คิดว่าตัวเองพร้อมก็ได้ครับ จอห์น เอ็ดเวิร์ด โจนส์ เลือกที่จะใช้เวลากับครอบครัวในช่วงวันขอบคุณพระเจ้า ด้วยการไปสำรวจถ้ำ Nutty Putty ที่อยู่ในทะเลทรายยูทาห์พร้อมกับเพื่อนอีก 11 คน ซึ่งเขาไม่เคยไปถ้ำแห่งนี้มาก่อน แต่ด้วยความที่ในวัยเด็กตัวของจอห์นและน้องชาย จอช ชอบไปสำรวจถ้ำต่างๆในยูทาห์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ตัวเขาคิดว่าตัวเองนั้นเป็นนักสำรวจที่มีประสบการณ์ แต่ก็เหมือนกับคนทั่วไปครับ เขาแต่งงาน มีลูก และกำลังเรียน ทำให้ต้องห่างหายจากการสำรวจถ้ำไปเป็นเวลานานพอสมควร และตัวของถ้ำ Nutty Putty ก็เพิ่งจะกลับมาเปิดให้สำรวจได้อีกครั้ง หลังจากที่ถูกปิดมาเป็นเวลาหลายปี จากการที่มีนักสำรวจถ้ำติดอยู่ในช่องแคบของถ้ำนั้นครับ โดยที่มีการตั้งกฎอย่าง จำเป็นต้องมีนักสำรวจที่มีประสบการณ์อย่างน้อย2คนอยู่ในกลุ่มด้วย และก็ตรงจุดนี้ครับทำให้มีการถกเถียงกันภายหลังพอสมควรว่า จอห์นและจอชควรทำหน้าที่เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการสำรวจครั้งนี้หรือเปล่า ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2009 กลุ่มของจอห์นได้มาถึงถ้ำ Nutty Putty ทางเข้าของถ้ำก็จะเป็นหลุมเล็กๆเพียงไม่กี่ฟุต พวกเขาได้เริ่มเข้าสำรวจ ในช่วงแรกของการเข้าถ้ำนั้นทุกอย่างเป็นไปอย่างปกติครับ กลุ่มสำรวจนี้เข้าไปถึงห้องที่ใหญ่ที่สุดของถ้ำที่มีชื่อว่า Big Slide และก็ตรงจุดนี้เองครับที่คนในกลุ่มได้เกิดความท้าทายมากยิ่งขึ้น ที่อยากจะเข้าไปยังส่วนที่ลึกกว่านี้ของถ้ำโดยผ่านหนึ่งในเส้นทางที่ยากที่สุดที่เรียกว่า Birth Canal ภาษาไทยก็คือช่องคลอดครับ ในส่วนนี้ของเส้นทางก็จะคับแคบมากๆจนมีนักสำรวจเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ผ่านไปได้ และหากว่าสามารถผ่านส่วนที่แคบที่สุดไปได้ ที่ปลายทางของเส้นทางก็จะมีห้องเล็กๆให้ยืนและหันหลังกลับไปได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนที่ติดอยู่ในช่องทางนี้อยู่หลายคน และตัวของจอห์นที่เป็นผู้ชายรูปร่างผอมและยังแข็งแรง เขาไม่ได้กลัวในการผ่านเส้นทางนี้เลยครับ ทางน้องชายเองก็ตามหลังมาอยู่เรื่อยๆ จอห์นได้พยายามเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ โดยที่เขาคิดว่าเส้นทางที่เขาเข้ามาคือ Birth Canal ครับ แต่ความจริงก็คือเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้เลี้ยวไปผิดทาง เส้นทางที่เขาไปถูกเรียกว่า Corkscrew ซึ่งเป็นทางที่เล็กที่สุดและจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นสุดๆเลยครับ มันไม่ใช่ทางที่แค่ต้องพยายามดึงร่างกายของตัวเองไปข้างหน้าผ่านรูแคบๆ แต่จำเป็นต้องบิดร่างกายช้าๆ เพื่อให้ทั้งไหล่ สะโพก แล้วก็ขา หันไปทางที่ถูกต้องด้วยครับ และหลังจากที่ผ่านจุด Corkscrew มาได้ เส้นทางก็จะเอียงขึ้นไปอีกประมาณ 1.5 เมตร ซึ่งถ้าดูจากระยะทางแล้วอาจจะพูดได้ว่ามันไม่ไกลมากนัก แต่ลองนึกถึงสถานการณ์ที่ต้องอยู่ในที่แคบๆจนแทบจะขยับตัวไม่ได้ดูแล้ว แค่คิดผมก็อึดอัดสุดๆแล้วครับ จากนั้นเส้นทางก็จะหักเลี้ยวลงมาที่ขอบหินด้วยมุม 90 องศา และทางตัวของจอห์นก็ยังเข้าไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เขาเชื่อว่าเส้นทางนี้คือ Birth Canal และข้างหน้าจะมีจุดให้กลับตัวครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีใครเคยผ่านขอบหิน 90 องศาจุดนั้นมาก่อนเลย นั่นแปลว่าเขาได้เข้าไปสู่เส้นทางที่ไม่มีแม้แต่ในแผนที่ครับ หลังจากจุดนั้น จอห์นก็พบว่าเส้นทางของถ้ำมันเริ่มที่จะลาดลงมากขึ้นไปเรื่อยๆ เขาก็เลยตะโกนบอกกับน้องชายที่ตามหลังมาให้หันกลับไป ในขณะที่ตัวของจอห์นไม่สามารถถอยหลังกลับไปได้แล้วครับ เขาตัดสินใจที่จะไปข้างหน้าต่อเพื่อพาตัวเองออกจากตำแหน่งแนวตั้งนี้ให้ได้ก่อน และหวังว่าข้างหน้าจะมีจุดให้กลับตัวไปได้ครับ ในจุดนั้นเขาได้สังเกตเห็นช่องว่างที่พื้นด้านหน้า และตรงจุดนั้นก็คือจุดที่เขาได้ตกลงไปติดอยู่ภายในหลุมขนาด 10 คูณ 18 นิ้ว โดยที่หัวทิ่มลงไปครับ
We all thought he'd be out by now. Are they worried? Are they starting to get a little bit worried about him?
They're very worried about him. He's
ไม่มีสาเหตุแน่ชัดว่าจอห์นลื่นลงไปในหลุม หรือเขาตั้งใจที่จะคลานลงไปโดยที่คิดว่ามันคือจุดกลับตัวกันแน่ แต่เขารู้ตัวได้ทันทีว่าเขาไม่สามารถออกจากหลุมนี้ได้ด้วยตัวเองครับ จอห์นได้ติดอยู่ในจุดนั้นเวลาประมาณ 21 นาฬิกา เป็นเวลา 1 ชั่วโมงหลังจากที่กลุ่มของเขาได้เข้าไปในถ้ำ จอห์นได้ตะโกนบอกกับจอชที่อยู่ใกล้เขามากที่สุดโดยบอกว่าเขาติดอยู่ที่นี่ จอชจึงได้กลับเข้าไปทางเดิม โดยที่หันหลังคลานกลับเข้าไปยังตำแหน่งของจอห์นครับ ภาพที่จอชได้เห็นคือปลายขาของพี่ชายตัวเองที่โผล่ขึ้นมาจากหลุม ราวกับว่าเขาได้ถูกดูดลงไป ทางของน้องชายก็ได้ใช้ขาเพื่อบีบขาข้างหนึ่งของจอห์นและพยายามดึงเขาขึ้นมา แต่หลังจากที่พยายามลองอยู่หลายครั้ง ทั้งคู่ก็เริ่มที่จะหมดแรงครับ และก็รับรู้ได้ว่าพวกเขาจะต้องหาความช่วยเหลือก่อนที่จอชจะกลับออกไปทางเข้าของถ้ำ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการรอคอยที่แสนทรมานสำหรับจอห์น โจนส์ ในระหว่างที่จอชไปขอความช่วยเหลือ เพื่อนและครอบครัวคนอื่นๆ ได้เข้าไปคอยพูดคุยกับจอห์นให้เขาใจเย็นลง และทุกครั้งที่เขาพยายามจะขยับกลับขึ้นมาครับทำให้เขาได้จมลึกลงไปมากกว่าเดิม และแน่นกว่าเดิม ด้วยความที่ตัวถ้ำ Nutty Putty อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองทำให้ทีมช่วยเหลือต้องใช้เวลาเดินทางนานพอสมควร ทีมช่วยเหลือคนแรกที่ไปถึงก็คือซูซี่มาโทล่าในเวลาเที่ยงคืน 30 นาที นับเป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้วที่จอห์นต้องติดอยู่ภายในหลุม ตัวของซูซี่นั้นสูงเพียงแค่ 160 เซนติเมตรทำให้เธอเข้าไปยังตำแหน่งของจอห์นได้อย่างรวดเร็วและพยายามที่จะพูดคุยกับเขาเพื่อให้เขาใจเย็นลง ด้วยเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง บริเวณปากทางเข้าถ้ำก็เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังระดมความคิดหาวิธีพาจอห์นออกจากหลุมนั้นครับ
A series of
แล้วเขาก็ไปถึงจุดที่เขา
and he got
ไม่สามารถ ถอยกลับมาได้แล้วครับ
himself to a point where he come back up.
ปัญหาสำคัญก็คือ ตอนนี้จอห์นอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกราว 30 เมตร และยังต้องใช้เวลาราว 1 ชั่วโมงกว่าที่จะไปถึงจุดที่เขาติดอยู่ด้วย ซึ่งจากความแคบของเส้นทางทำให้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปได้เพียงครั้งละ1คนเท่านั้นครับ ทั้งความแคบและลึกลงไปใต้ดิน อุปกรณ์ที่สามารถใช้ช่วยเหลือจึงมีอย่างจำกัด ทางทีมกู้ภัยได้เลือกใช้รอกที่ต้องยึดกับหิน เพื่อจะยกจอห์นขึ้นจากหลุม แต่ด้วยความแคบของถ้ำพวกเขาก็ต้องใช้เวลาทั้งคืนในการเจาะผนังหิน เพื่อติดตั้งรอกตามที่วางแผนเอาไว้ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานพอสมควร และยิ่งเวลาผ่านไป มันก็ไม่เป็นผลดีครับ เลือดที่ควรจะถูกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายก็ยิ่งน้อยลง และหัวของมนุษย์ก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานในตำแหน่งคว่ำลงที่ต้องคอยสู้กับแรงโน้มถ่วง สถานการณ์ของจอห์นไม่ได้ดีขึ้นเลยจนถึงเช้าของวันที่ 25 พฤศจิกายน เลือดที่ไหลไปยังสมองส่งผลให้เขาทั้งเจ็บปวด ตื่นตระหนก และอาจจะทำให้เกิดภาพหลอนด้วยซ้ำ ในเวลานี้ภรรยาของจอห์นได้มาถึงที่เกิดเหตุ และกำลังสื่อสารกับเขาโดยผ่านวิทยุเคเบิลเพื่อพยายามทำให้เขาใจเย็น และหลังจากที่ติดอยู่ในหลุมที่มืดเป็นเวลากว่า 19 ชั่วโมง ในเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 25 พฤศจิกายน ระบบรอกที่ต้องใช้เวลาในการติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัย 8 คนได้ประจำที่อยู่ในจุดต่างๆของถ้ำเพื่อคอยช่วยดึง และคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือไบรอันเชิร์ตที่ต้องนำเชือกผูกไว้ที่ขาและพยายามดึงจอห์นขึ้นมาจากหลุมครับ ซึ่งทุกครั้งที่ดึง จอห์นก็จะร้องด้วยความเจ็บปวด ขาของเขาเขียวคล้ำ นั่นบ่งบอกว่าเลือดไม่สามารถส่งไปเลี้ยงที่ส่วนขาได้เพียงพอ ทำให้เส้นประสาทของขาจอห์นเสียหาย และในช่วงหนึ่ง จอห์นได้ถูกยกขึ้นมาจากหลุมขนาดพอที่จะทำให้ไรอันมองเห็นและสบตากับเขาได้ แต่ก็ยังไม่สามารถดึงตัวของจอห์นขึ้นมาได้ เนื่องจากเพดานของถ้ำนั้นต่ำมาก ทำให้ขาที่ถูกดึงขึ้นมาชนเข้ากับเพดาน และตัวของจอห์นก็ไม่สามารถควบคุมขาของตัวเองได้เลยในตอนนั้นครับ จนมาถึงช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดที่ไม่มีใครอยากให้เกิด เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ใกล้จอห์นมากที่สุดไลอันได้หมดสติไปอย่างกระทันหัน และเมื่อเขาได้สติเขาก็พบว่าตัวเองเลือดออก และได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้า จากเชือกที่ยึดรอกไว้กับส่วนโค้งของถ้ำเกิดขาด และตัวรอกได้พุ่งเข้ามากระแทกที่ใบหน้าของเขาครับ ด้วยอาการบาดเจ็บที่อาจจะกระทบกระเทือนสมองทำให้เขาต้องถอยกลับออกไปจากจุดนั้นอย่างรวดเร็ว และที่เลวร้ายอีกอย่าง คือตัวของจอห์นได้ตกกลับไปยังหลุมที่ลึกยิ่งกว่าเดิม โดยที่การไหลเวียนของเลือดที่แขนถูกตัดขาดไปด้วย ทางของไลอันที่ได้รับบาดเจ็บทำให้เขาต้องถอนตัวจากการช่วยเหลือ ทำให้เดฟพ่อของไลอันได้เข้ามารับหน้าที่แทน เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบทำการติดตั้งจุดยึดรอกใหม่อีกครั้ง โดยที่คราวนี้เดฟพยายามที่จะผูกเชือกรอบตัวของจอห์น แต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าลำตัวของจอห์นนั้นอยู่ลึกเกินไป ในช่วงที่กำลังติดลอกใหม่ เดฟพบว่าตัวของจอห์นไม่มีการตอบสนองเลย การหายใจของเขาเริ่มลำบาก ซึ่งมีข้อสันนิษฐานว่าในช่วงที่เขาได้ตกกลับลงไปในหลุม ช่วงอกของเขาอาจจะติดอยู่ระหว่างผนังถ้ำที่แคบกว่าเดิม และจะไม่มีทางดึงผู้ชายหนัก 90 กิโลกรัม โดยที่ไม่มีการดันตัวเองจากทางฝั่งของจอห์นได้เลยครับ หลังจากที่ติดอยู่ที่เดิมเป็นเวลา 15 นาทีโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เดฟก็ได้รู้ว่าการพยายามช่วยเหลือนี้อาจจะทำให้ทั้งลูกชายและตัวเขาเองได้รับอันตรายไปด้วย เขาหมดแรงและก็ต้องกลับออกไปเช่นเดียวกัน ทางของทีมแพทย์ได้มารวมตัวกัน และตัดสินใจที่จะส่งทีมแพทย์เข้าไปในถ้ำเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของจอห์น และในเวลา 23:56 น.เกือบจะเที่ยงคืนของวันที่ 25 พฤศจิกายน จอห์น เอ็ดเวิร์ด โจนส์ ได้ถูกพบว่าเสียชีวิตแล้ว ทางทีมกู้ภัยได้ทำงานต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 24 ชั่วโมง เพื่อพยายามช่วยเหลือ และนับเป็นเวลากว่า 27 ชั่วโมง ที่จอห์นติดอยู่ในหลุมหินใต้พื้นโลก โดยที่ศีรษะคว่ำลง และต้องบอกตรงๆว่าเขามีชีวิตรอดได้นานกว่าที่คาดการไว้ถึง 3 เท่าครับ ทีมกู้ภัย 6 คนได้คลานเข้าไปช่วยเหลือจอห์นในส่วนของถ้ำที่ไม่มีการทำแผนที่เอาไว้ โดยที่ตัวเองก็ต้องเสี่ยงอันตรายไม่แพ้กัน นับเป็นกลุ่มวีรบุรุษที่พยายามช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งได้มีการหารือถึงวิธีการนำร่างที่ไร้ชีวิตของจอห์นออกมาจากถ้ำ แต่เมื่อมองจากองค์ประกอบต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อทีมกู้ภัย เลยทำให้ผลสรุปออกมาได้ว่า การกู้ร่างของจอห์นนั้นเป็นไปไม่ได้ และจากเหตุการณ์นี้ทำให้ถ้ำ Nutty Putty ได้ถูกปิดผนึกด้วยคอนกรีตอย่างถาวร โดยที่ร่างของจอห์นก็ยังคงอยู่ในนั้นครับ ที่ส่วนทางเข้าของถ้ำได้กลายเป็นหลุมศพเพื่อรำลึก และขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เสี่ยงชีวิตเพื่อพยายามช่วยเหลือเขาออกมา นี่เป็นหนึ่งโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น โดยที่ตัวผมเองตอนหาข้อมูลและดูคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับการสำรวจถ้ำที่แคบจนแทบจะขยับไม่ได้ บอกได้เลยครับว่าอึดอัดหายใจไม่ทั่วท้องเลย ถึงยังไงเราก็คงไปตัดสินใจว่าคนอื่นควรใช้ชีวิตยังไงไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนระวังตัวกันไว้ดีกว่า นี่อาจจะเป็นหนึ่งบทเรียนที่มีค่าเลยก็ว่าได้